JK โนขอนำเสนอบ้านมือสองทำเลดีนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่ในหมู่บ้านมั่งคั่ง อยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง เดินทางสะดวกค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบหก ตารางวาค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ และจอดรถได้อีก สาม คันเลยทีเดียวนะคะ เปิดร้านค้าหน้าบ้านได้ค่ะ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ มีแอร์ สอง ตัวค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร อยู่ใกล้วิทยาลัยสันตพล สอง กิโลเมตร อยู่ใกล้บิ๊กซีสาขาอุดรธานี สามจุดแปด กิโลเมตร อยู่ใกล้ยูดีทาวน์ สี่ กิโลเมตร อยู่ใกล้เซ็นทรัลอุดร ห้า กิโลเมตรนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ค่าโอน ค่าภาษีนะคะ คนละครึ่งค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ